เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ บุ้ย บรรยากาศนะครับ ท่งไฮ่ท่งนาครับผมเนี่ย เราอยู่ในพื้นที่ที่นี่ครับผมเนี่ย เป็นแปลงสาธิตนะครับ หรือว่าแปลงทดลองนะครับ หรือว่าแปลงเอาจริงเอาจังนะครับ สำหรับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ อีกหนึ่งแปลงเนาะ เป็นแปลงปลูกข้าวอินทรีย์ครับพี่น้องครับ เป็นแปลงแรกหรือว่าเป็นแปลงที่หนึ่งของแฮปปี้การเกษตรนะครับผม พิกัดนี่อยู่อำเภอปทุมรัตต์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดนะครับของพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ สำหรับแปลงของเรานะครับ ได้ทำการทดลองนะครับในการปลูกพืชคลุมดินนะครับ หรือว่าปุ๋ยพืชสดนะครับที่ใช้ในการบำรุงดิน นั่นก็คือถั่วพร้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ ลักษณะของถั่วพร้านะครับสิเป็นจังไดนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ มาเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่คือลักษณะของใบครับพี่น้องครับ ลักษณะของใบนะครับ สิมีลักษณะสามแฉกแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นนี่มาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ ลักษณะของดอก สิออกลักษณะดอกสีม่วงๆแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เฮามาพบกับนะครับผู้ที่ดูแลแปลงนะครับ ที่เป็นแปลงสาธิตนะครับ หรือว่าเป็นแปลงทดลองของเรานะครับ สำหรับแปลงข้าวอินทรีย์ของแฮปปี้การเกษตรนะครับผม สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ มาพบกับท่านอาจารย์แก้วใจครับผม เอาบัดนี้ก็เลยอยากสิสอบถามนะครับ ท่านคุณครูแก้วใจเนาะว่า ในพื้นที่ที่เราจะทำการทดลองในปีนี้เนี่ย เป็นแปลงปลูกข้าวอินทรีย์เรานี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับผม
แปลงข้าวอินทรีย์เฮานี่เฮ็ดทั้งหมด 10 ไร่ค่ะ
10 ไร่ ปีนี้เฮา 10 ไร่ แต่ว่าพื้นที่ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่
18 19 ไร่
พื้นที่ที่นาที่อยู่ที่นี่นี่ประมาณ 18 19 ไร่ แต่ว่าเราจะปลูกข้าวอินทรีย์นี่ประมาณ 10 ไร่
10 ไร่ค่ะ นอกนั้นก็เป็นพื้นที่ป่า
เป็นพื้นที่ป่าเนาะ
ก็เถียงนา
โอ้ ครับผม
เฮาสิบ่เอาปุ๋ยเข้า ปุ๋ยเคมีเข้าสวนเลย
อ๋อ ครับ เอาครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับ เรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ บุ้ย บรรยากาศนะครับ ท่งไฮ่ท่งนาครับผมเนี่ย เราอยู่ในพื้นที่ที่นี่ครับผมเนี่ย เป็นแปลงสาธิตนะครับ หรือว่าแปลงทดลองนะครับ หรือว่าแปลงเอาจริงเอาจังนะครับ สำหรับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ อีกหนึ่งแปลงเนาะ เป็นแปลงปลูกข้าวอินทรีย์ครับพี่น้องครับ เป็นแปลงแรกหรือว่าเป็นแปลงที่หนึ่งของแฮปปี้การเกษตรนะครับผม พิกัดนี่อยู่อำเภอปทุมรัตต์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดนะครับของพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ เป็นแหล่งปลูกข้าวนะครับที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวมะลิของไทยนะครับ เป็นที่รู้จักของพี่น้องป้องปายนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือทุ่งกุลาร้องไห้นะครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ นอกจากเฮาสิได้ทำการเปิดโตนะครับผม สำหรับแปลงทดลองนะครับผมของแฮปปี้การเกษตรนะครับผม ในการปลูกข้าวอินทรีย์นะครับ แปลงแรกของเรานะครับ อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับแปลงของเรานะครับ ได้ทำการทดลองนะครับ ในการปลูกพืชคลุมดินนะครับ หรือว่าปุ๋ยพืชสดนะครับ ที่ใช้ในการบำรุงดินนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ของพืชบำรุงดินนะครับเนาะ นั่นก็คือถั่วพร้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ ลักษณะของถั่วพร้านะครับ สิเป็นจังไดนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ มาเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ พี่น้องป้องปายเฮาได้ยินแต่เรื่องของพืชนะครับ ประเภทปอเทืองนะครับผม ในการบำรุงดินเนาะ แต่ว่าวันนี้นะครับ อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งปุ๋ยพืชสด หรือว่าพืชคลุมดินนะครับ ที่สามารถที่จะบำรุงดินได้นะครับ ดังนั้นมื้อนี้นะครับ ก็เลยให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้มาเบิ่งนะครับ ลักษณะของถั่วพร้านะครับ ว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ เบื้องต้นนี่เบิ่งลักษณะของต้นครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ลักษณะของต้นสิเป็นจังซี่ครับนี่ สิมีความสูงพอสมควรนะครับผมเนาะ และนอกจากนั้นนะครับ นี่คือลักษณะของใบครับพี่น้องครับ ลักษณะของใบนะครับ สิมีลักษณะสามแฉกแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นนี่มาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ ลักษณะของดอก สิออกลักษณะดอกสีม่วงๆแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม ส่วนลักษณะของหมากเป็นยังไงนี่ครับ มาอยู่ใกล้นี่คือลักษณะของหมากครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับผม นี่คือลักษณะของหมากของถั่วพร้า หรือว่าฝักของถั่วพร้านะครับ ที่พอตะแก่แล้วนี่เฮาก็สามารถสิเอาไปขยายนะครับ ขยายพันธุ์ได้ต่อไปเนาะ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งกันชัดๆครับผมนี่ สำหรับพื้นที่นะครับของเราเนาะ ในการปลูกถั่วพร้า ในการบำรุงดินครับ เบิ่งแน่ครับนี่ โอ้ย ดอกเป็นส้วมเป็นส้วมอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผมนี่ สำหรับพืชบำรุงดินนะครับ ปุ๋ยพืชสดนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้เนาะ สิมีความทนต่อแล้งครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ ขนาดดินแห้งกินๆอยู่นี่ครับผมนี่ ยังสามารถเกิดได้ดีขนาดนี้บ้างครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านใดนะครับ อยากสิบำรุงดินนะครับเนาะ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่จะสามารถเอาไปบำรุงดินนะครับ อยู่ในที่ดินของพี่น้องป้องปายนะครับนี่เนาะ บ่ว่าสิใช้ในการปลูกข้าวนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าปลูกพืชชนิดใดก็แล้วแต่นะครับผม นี่สำหรับถั่วพร้านี้นะครับ ก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรของเราได้นะครับผมเนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เฮามาพบกับนะครับผู้ที่ดูแลแปลงนะครับ ที่เป็นแปลงสาธิตนะครับ หรือว่าเป็นแปลงทดลองของเรานะครับ สำหรับแปลงข้าวอินทรีย์ของแฮปปี้การเกษตรนะครับผม สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ มาพบกับท่านอาจารย์แก้วใจครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม อาจารย์แก้วใจเนาะ เอายับมาเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ค่ะ
เอาก่อนอื่นอยากสิถามท่านอาจารย์แก้วใจเนาะ
ค่ะ
เอาให้แนะนำให้พี่น้องป้องปายได้รับทราบในจักหน่อยครับ
อันนี้คุณครูแก้วใจ มีเพียรค่ะ ปลูกข้าวแล้วก็มักปลูกข้าวอินทรีย์ เพราะว่าต้องกินนะคะ มันอันตรายก็เลยปลูกแบบบ่ใส่ปุ๋ยค่ะ ลองปอเทืองแล้ว แต่ว่าดินเฮามันแห้งแล้ง ก็เลยแบบบ่ได้ผล
หมายถึงว่าเคยทดลองในการปลูกปอเทืองเรียบร้อยแล้ว
เคยทดลอง ค่ะ แม่นค่ะ
มันบ่ได้ผลนี่คือจั่งใดครับ
มันบ่ได้ผลว่าน้ำเฮาบ่มี น้ำบ่มีก็เลย
มันก็เลยบ่เกิดหรือว่าเกิดบ่ดี
เทิงบ่เกิด เทิงเกิดแล้วก็ตาย
อ๋อ ครับ ค่ะ ครับ
เกิดบ่ดีพร้อม
บัดนี้เฮาก็เลยทำการปลูกถั่ว เขาเอิ้นถั่วพร้าบ่ครับผม
ค่ะ ถั่วพร้า
เอา เฮาปลูกมาจักปีแล้วครับ
ปีที่ 3 แล้วค่ะ
ปีที่ 3 แล้วอ๋อ
ปีที่ 3
ครับผม
รุ่นที่ 3 ซื้อรุ่นแรกก็ซื้อทางออนไลน์ค่ะ แล้วคราวนี้ก็มาหว่าน แล้วคราวนี้ก็เก็บผลผลิต
เก็บหมายถึงว่าเก็บที่ผมให้เบิ่งฝักเมื่อกี้นี่
ใช่ค่ะ ฝักมันสิออกเป็นสีแห้งเลยนะคะ มันแห้ง แห้งแล้วเราเก็บแล้วก็ไถกลบ
โอ้ จั่งไถกลบ
แม่นค่ะ
โอ้ ไม่ได้หมายความว่าพอเกิดมาปั๊บนี่
ค่ะ
ตอนที่มีดอกแล้วค่อยไถกลบ ไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ เอาเก็บผลผลิตก่อนก็ได้
เอา มันต้นมันสิบ่แข็งบ่ครับอาจารย์
บ่แข็งค่ะ แข็ง มันก็แข็งอยู่ แต่ว่าพอไถกลบปุ๊บเนี่ย เขาเจ้าย่อยสลายอย่างเร็วเลย
โอ้ ย่อยสลายอย่างรวดเร็วเลยโอ้
แม่นค่ะ
นี่เป็นคุณสมบัติของถั่วพร้าเนาะ
ที่เฮาเป็นนาหว่านเลย ค่ะ
เอา นี่ก็คือเรื่องของถั่วพร้านะครับผม เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ แล้วก็เป็นพืชคลุมดิน
ค่ะ
ตระกูลถั่วนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้องครับเนาะ เอา บัดนี้ก็เลยอยากสิสอบถามนะครับ ท่านคุณครูแก้วใจเนาะว่า ในพื้นที่ที่เราจะทำการทดลองในปีนี้เนี่ย เป็นแปลงปลูกข้าวอินทรีย์เรานี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับผม
แปลงข้าวอินทรีย์เฮานี่เฮ็ดทั้งหมด 10 ไร่ค่ะ
10 ไร่ ปีนี้เฮาเฮ็ด 10 ไร่ แต่ว่าพื้นที่ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่
18 19 ไร่
พื้นที่ที่นาที่อยู่ที่นี่เนี่ยประมาณ 18 19 ไร่ แต่ว่าเราจะปลูกข้าวอินทรีย์นี่ประมาณ 10 ไร่
10 ไร่ค่ะ นอกนั้นก็เป็นพื้นที่ป่า
เป็นพื้นที่ป่าเนาะ
ก็เถียงนา
โอ้ ครับผม
เฮาสิบ่เอาปุ๋ยเข้า ปุ๋ยเคมีเข้าสวนเลย
อ๋อ ครับ เอาเดี๋ยวคลิปต่อๆ ไปเฮาจะไปเบิ่งป่านะครับ ว่ามีป่านี่มีปลูกต้นไม้ต้นหยังแน่ แล้วก็หม่องที่นาที่อยู่อาศัย หม่องที่อยู่อาศัย หม่องเฮือน หม่องเถียงนานี่เป็นจั่งใดแน่เนาะ เฮาจึงไปเบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ เอาครับ รายละเอียดต่างๆ สิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปนะครับ ผมเฮาจึงมาเว้าจานะครับ กับท่านคุณครูแก้วใจนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการเพาะปลูกของเราเนาะ สำหรับนาอินทรีย์ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม ครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายสุดในมื้อนี้ครับ หลังจากพาพี่พาน้องนะครับ ได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ผม สำหรับบริเวณนะครับ ในการปลูกถั่วพร้าของเรานะครับ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการปลูกข้าวนะครับ ในฤดูกาลนี้ครับ นาปีนี้เนาะ ซึ่งฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม ซึ่งมื้อนี้นะครับเป็นการเปิดโตนะครับ สำหรับแปลงของเราอยู่ที่อำเภอปทุมรัตน์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ อยากที่จะทำข้าวอินทรีย์นะครับ บ่สิเป็นสายพันธุ์ใดเนาะ เอาฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามก็แล้วกันนะครับ ที่นี่ครับ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ โดยหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับเด้อ เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ และก็หมายเลขที่ 3 นะครับ 0650495999 นะครับ ที่แฮปปี้การเกษตรนะครับ เฮามีสายพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ต่างๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียว ข้าวเจ้า บ่ว่าสิเป็นข้าวนาปี ข้าวนาปังนะ รวมไปจนถึงข้าวพันธุ์พื้นเมืองต่างๆ ครับ เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็แล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พี่น้องครับ นี่มาเบิ่งใกล้ๆ ครับนี่ ป๊าด นี่เขาเอิ้นว่าถั่วพร้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ ป๊าด เป็นตาสอนให้ครับผม